กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งชอบเล่นโยนลูกบอลเพียงลำพังในปราสาทวันหนึ่งเธอโยนลูกบอลขึ้นไปแต่รับพลาดลูกบอลกระเด็นตกลงไปในสนามเจ้าหญิงเสียพระทัยมากทรงตรัสว่าถ้าผู้ใดเก็บลูกบอลมาคืนได้จะตอบแทนให้ด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุดเจ้ากบน้อยตัวหนึ่งได้ยินก็เข้าไปอาสา
ถ้าหม่อมฉันรับอาสาเอาลูกบอลทองขึ้นมาให้เจ้าหญิง จะต้องรับหม่อมฉันไว้เป็นเพื่อนสนิท ให้นั่งคู่โต๊ะเสวยและนอนเคียงกับเจ้าหญิงได้ไหม
ด้วยความอยากได้ลูกบอลทองคืนเจ้าหญิงจึงรับปากตอบตกลงทันทีเสร็จแล้วเจ้ากบน้อยก็รีบดำลงไปในน้ำสักพักใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาปากคาบลูกบอลทองส่งให้เจ้าหญิงเจ้าหญิงรับลูกบอลทองแล้วก็เดินจากไปพอตกเวลาเย็นขณะเจ้าหญิงนั่งอยู่ที่โต๊ะเสวยร่วมกับพระราชาและพระราชินีทันใดนั้นก็มีเสียงดังกึกกึกมาหยุดที่หน้าประตูแล้วก็มีเสียงเคาะที่ประตูเรียกชื่อเจ้าหญิงแต่เจ้าหญิงทรงนั่งนิ่งเฉยเสียงที่หน้าประตูดังขึ้นอีก
เจ้าหญิงโปรดเปิดประตูรับหม่อมฉันด้วย
เจ้าหญิงทรงเดินไปเปิดประตูเห็นกบตัวที่พบในสวนเจ้าหญิงจึงทำเฉยแล้วปิดประตูแล้วกลับไปนั่งโต๊ะพระราชาทรงฉงนพระทัยมากรับสั่งถามเจ้าหญิงว่ามีอะไรที่หน้าประตูยังไม่ทันที่เจ้าหญิงจะตอบว่าอย่างไรก็มีเสียงเคาะประตูอีกและมีเสียงพูดว่า
โปรดเปิดประตูรับหม่อมฉันด้วยเจ้าหญิงสัญญาว่าจะรับหม่อมฉันไว้เป็นเพื่อนสนิทหม่อมฉันมาถึงแล้วโปรดเปิดประตูรับหม่อมฉันด้วย
พระราชาและพระราชินีได้ยินดังนั้นก็ไต่ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเจ้าหญิงทรงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังและกล่าวว่า
ลูกไม่คิดว่ากบจะทิ้งสระขึ้นมาอยู่บนบกได้ จึงได้ให้สัญญา
พระราชาพูดว่า
ถ้าลูกได้สัญญาไว้เช่นนั้นแล้ว ก็ต้องทำตามสัญญาจงไปเปิดประตูรับกบเข้ามา
เจ้าหญิงทรงทำตามคำสั่งฝ่ายกบเมื่อเข้ามาในห้องได้แล้ว ก็กระโดดขึ้นนั่งบนเก้าอี้นั่งคู่กับเจ้าหญิงกินอาหารในจานอย่างเอร็ดอร่อยเมื่อกบกินอาหารเสร็จแล้วก็พูดขึ้นว่า
ง่วงนอนจริงคราวนี้เจ้าหญิงจะต้องพาหม่อมฉันขึ้นไปนอนบนเตียงด้วยละ
เจ้าหญิงทรงเสียพระทัยมากถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยเสียงอันดังพระราชาได้รับสั่งว่า
ลูกได้ให้สัญญาไว้อย่างนั้น จะต้องทำตามสัญญา จงพากบขึ้นไปนอนบนเตียงของลูกเดี๋ยวนี้
เจ้าหญิงได้พากบขึ้นไปข้างบนเมื่อเข้าไปในห้องเจ้าหญิงทำท่าจะโยนกบไปที่มุมห้องแต่กบร้องขึ้นว่า
เจ้าหญิงต้องทำตามสัญญา
พูดแล้วกบก็กระโดดขึ้นไปบนเตียงของเจ้าหญิงเจ้าหญิงรู้สึกรังเกียจมากกบพูดอีกว่า
ถ้าเจ้าหญิงไม่ยอมให้หม่อมฉันนอนบนเตียงหม่อมฉันจะไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบว่าเจ้าหญิงไม่ทำตามสัญญา
เจ้าหญิงได้ยินดังนั้นทรงโกรธมากจับกบเหวี่ยงไปมุมห้องกบต้องลงไปหงายท้องนอนแผ่สองสลึงสลบแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นไปในทันทีทันใดเจ้าหญิงเมื่อเห็นกบนอนสลบแน่นิ่งไม่ไหวติงเข้าดังนั้นก็ตกพระทัยเป็นอย่างมากทรงตรงเข้าไปที่ใกล้ๆแล้วเอื้อมพระหัตถ์ไปแตะตามตัวของมันแล้วยิ่งเจ้าหญิงไม่เห็นว่ามันหายใจและขยับเขยื้อนเข้าให้อย่างนั้นเจ้าหญิงจึงได้สำนึกผิดว่านี่เราคงจะทำโหดร้ายกับมันมากเกินไปเสียแล้ว
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ อย่าเพิ่งตายนะ ได้โปรดลุกขึ้นมาเถอะ เจ้ากบน้อยเอ๋ย
พูดจบน้ำตาอันใสสะอาดจากดวงพระเนตรของพระองค์ก็เอ่อล้นร่วงหล่นลงไปสัมผัสเอาเข้ากับร่างเจ้ากบทันใดนั้นเองก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์กบที่มีรูปร่างน่าเกลียดได้กลายเป็นเจ้าชายหนุ่มรูปงามเจ้าชายทรงเล่าให้เจ้าหญิงฟังว่า
หม่อมฉันคือเจ้าชายที่ถูกแม่มดสาปให้กลายเป็นกบและสิ่งที่จะถอนคำสาปได้ก็มีแต่หยาดน้ำตาอันบริสุทธิ์และมีเมตตาของพระองค์เท่านั้นพระเจ้าข้า
มีแต่เจ้าหญิงองค์เดียวเท่านั้นที่แก้คำสาปได้พระราชาและพระราชินีทรงดีพระทัยมากทรงทราบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งสองพระองค์ทรงจัดพิธีแต่งงานให้แก่เจ้าชายและเจ้าหญิงอย่างใหญ่โตมโหฬารในพิธีแต่งงานมีชาวเมืองเป็นจำนวนมากพากันโห่ร้องแสดงความยินดีให้แก่เจ้าชายและเจ้าหญิงด้วยความพึงพอใจดีใจเป็นอย่างมาก